สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ โอ้ยนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ FC เนาะ เห็นแต่เหยียบวูดๆ ออกมาจากปากซอยนะครับ <laughs> ยาคูก็แล่นเกือบบ่ทัน <laughs> ยาคูบิณฑบาตพอดีนะครับ ออกจากซอย โอ้ ยาย สค ถึงกับดิ้น ถึงกับดิ้น ถึงกับตื่น <laughs> มึงเป็นแต่มึงก็แล่นกระดักกระดอด ให้มึงฟ้าวไปถ่ายทิ้ง <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นั่นไง มันเป็นแบบนี้ไง แล้วทีนี้ไม่มีคนคบแล้ว ไม่มีคนไปด้วยแล้วทีนี้ ไม่มีคนไปด้วย ใครจะไปด้วยก็ต้องอาศัยอีนี่ไง อีหัวแดงคนนี้ไง ไปด้วยไงครับ เห็นไหม มันก็ต้องเดินทางไกล ขับรถไง มึงจะมาเก่งแถวบ้านนอกมันไม่ได้นะ ขับรถนะ การขับรถที่เมืองหลวง รถมันก็จะเยอะครับทีนี้ เส้นทางมันก็จะมีเพื่อนคุยเพื่อนอะไรไปด้วยใช่ไหมล่ะ ต้องหาเพื่อนไปด้วย มันก็เตรียมพร้อมนะ น่าจะเดินทางวันนี้แหละครับ ผมว่าเนาะ ไปรับเขาแล้วก็จะมีการเดินทางเนาะ ไปถึงเราไปหาที่พงที่พักใช่ไหมล่ะ ไปแบบสุรุหุมันไม่ได้นะ พี่น้อง FC เข้าใจไหม มันต้องไปรอนะครับ ไปรอนะครับ พี่น้อง FC เข้าใจไหม เพราะเดินทางมันไกลไง 600-700 กิโลแล้วนะครับนะ <coughs> ไม่ได้ธรรมดาเด้อนะครับนะ ตอนนี้ก็รับกรรมรับเวรไปแหละครับ พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะไปกับคนสวยนะคะ โสดด้วยค่ะ คนไหนสนใจคะ แต่หนูแล่นะคะ แล่เหมือนกับหมากหว้าเลย <laughs> นะ มึงใส่ครีมหยังมึงก็บ่ขาวดอก กูบ่เชื่อเลย <laughs> ไกลเด้อ ชัยนาทน่ะ มันสิบ่ จะว่ามันใกล้ติ มันไม่ได้ใกล้นะครับ พี่น้อง FC นะ ต้องอาศัยคนขับรถให้ด้วยไง ไปคนเดียวมันจะรอดเหรอ มันไม่รอด เพราะเดอๆ ดาๆ นี่ขับรถ <laughs> มันต้องมีเพื่อนไปด้วยนะ เห็นไหม นะคะ พรุ่งนี้เราเดินทางไปด้วยกันค่ะ นะคะนะ <laughs> แต่มันไม่พูดได้ มันจะเดินทาง มันสิเว้าติ มันเสียเปรียบไงครับ พี่น้อง FC เห็นไหม นะครับ เอาสมใจมึงแล้วเนาะ เติมน้ำมันให้มันเต็มถังเนาะ เหยียบ เหยียบแฮงๆ เด้อ อย่าให้ใครแซงเด้อ <laughs> มันไม่ยอมเสียเปรียบหรอกครับ พี่น้อง FC นะ นะ ถ้าปกติมันไปที่มุกอินเตอร์เนี่ยนะ ในนิทานเรื่องนี้ มันจะไปคนเดียว มันจะไม่มีเพื่อนไปด้วย มันแค่นี้มันต้องไปหาเพื่อนหรอกครับ พี่น้อง FC แล้วจะเอาอีนี่ไปทำไมครับ นะ อีนี่ก็มันจะมีความรู้หน่อย ถ้าเอาอีตีนอุ้งมงอุ้งหมูไปแบบสร้างทรงสร้างสอบไป มันไม่มีความรู้ทางด้านนี้ไงครับ พี่น้อง FC ไปก็ไม่ถูกหรอกครับทีนี้ น่าจะคนนี้จะมากประสบการณ์หรือขับรถให้นะครับ มันก็ต้องอาศัยอีนี่ มันต้องเดินทางไกล เราต้องคิดถึงจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาระข้าวของมันก็เตรียมเต็มหลังรถแล้วนะครับเนาะ เติมน้ำมันไปกลับมันหมดเยอะ ใช่ครับพี่น้อง น้ำมันก็แพงด้วย มันไม่ธรรมดา นะครับนะมันสมดังใจมึงแล้ววันละพันละพันนั่นน่ะวันนี้มึงจะเติมวันละ 4,000 แล้วกูว่านะ <laughs> เห็นไหมครับพี่น้อง FC เพราะอีนี่มันรู้จากเส้นทางไงครับพี่น้องถ้าจะอาศัยพวกนี้มันจะพอๆกันไง มันก็อีนี่ก็อาสาขับรถให้มันเห็นไหม ทำไมถึงเอาอีนี่ขับรถให้มันปกติมันขับเอง ใช่ไหมครับแล้วอีนี่ขับอาสาขับรถให้มันมันต้องไปอะไรครับ ไปที่ชัยนาทในนิทานเรื่องนี้ไปภาคกลาง อีนี้มันก็มีความรู้หน่อยนะครับพี่น้อง FC เข้าใจไหม มันจะเป็นแบบนั้นไง แผนการของมันหน่อย มันไม่ซื้อของส้นตีนอะไรหรอกครับพี่น้อง FC มันจะเดินทางมันเตรียมพร้อมแล้วนั่นน่ะ มันก็ไปเรื่อยๆของมันไงครับใช่ไหม มันจะไปแบบสุรหูไม่ได้จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง FC นี่ นะครับเนาะ ถ้า700กิโลขับเป็นมดแล้วครับ8ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเนี่ย8ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำขนาดออกผมออกมาจากกรุงเทพนะ5 โมงเย็น5 โมงกับ6 โมงมาถึงนี่ตี 3นะขนาดไม่ได้จอดไหนขับเป็น100 120นะ ยังมาถึงบ้านเนี่ยนะตี 3นะครับพี่น้อง FC จะว่ามันธรรมดาผมไม่ได้ธรรมดา ผมไม่ได้จอดพักเลยนั่นน่ะมีแต่เยี่ยวอย่างเดียวก็ขึ้นรถไปเลยเดินทางเลยนั่นนะ ไม่ได้พักไม่ได้นอนเลยนะ อันนี้แหละครับเก่งในถิ่นตัวเอง แล้วไม่เคยเจอแบบนั้นไงครับทีนี้ ไม่เคยขับรถในกรุงเทพไม่ได้เคยขับรถในเมืองหลวงไงรถมันเยอะ เส้นทางมันโอ้ยบัดนี้ครับ มันสิมีความขัวได้บัดนี้ขัวสูงเด้อครับพี่น้องเนี่ยนะ สะพานบ้านเราเขาเอิ้นขัวได้ไหม <laughs> ขัวลอยฟ้านะขัวลอยฟ้านะ <laughs> นะครับเนาะขัวลอยฟ้า ขัวหอยก็มีบาด <laughs> สับวนไปเวียนมารถมันก็เยอะไงครับทีนี้ต้องอาศัยอีนี่ไง ต้องอาศัยอีนี่ไงขับรถให้ไง แล้วจะอาศัยบัก ช่างศอกมันนี่จะอาศัยยังไงครับ ใช่ไหมล่ะไม่รู้จักเส้นทาง ก็เลยอาศัยอีนี่เอาอีนี่ไปด้วยไง ทำไมมันพูดในไลฟ์สดมันบอกว่าจะมีคนขับรถให้นี่ครับพี่น้องถ้ามันไปซื้อของมันจะเอาอีนี่ไปทำไมมันไม่เอาไปด้วย มันต้องลองคิดครับนะ แล้วคนเขาก็พูดแตกวุ่นๆแล้วนะครับพี่น้อง FC เห็นไหม แต่มันขนของไปแต่เช้านั่นนะมันสิไปใส่เนาะกระเป๋าตั้งใบใหญ่นึง <laughs> นะ มันไปเที่ยวบ่เขาบูจักนะ <laughs> บูจักว่าไปรับทราบข้อกล่าวหา <laughs> ไปเที่ยวตายหยังครับพี่น้อง FC นะ กระเป๋าเต็มหลังรถอยู่เดี๋ยวไปซื้อของอาจแตก <laughs> เห็นไหม เรามองภาพเราก็รู้แล้วทำไมถึงเอาอีนี่ไปด้วยเห็นไหม ปกติมันก็จะไปกับอีตีนุ่งหมูใช่ไหมคนในหมู่บ้านถ้าไปแค่นี้ใช่ไหมปกติมันก็เดินทางไปคนเดียวอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงไปรับอีนี่ไงครับโอ้ความ นี่แหละครับคำตอบไม่ง่ายเลยนะครับเนาะ ถ้าคนคิดเป็นนะครับ <laughs> แต่กูก็เห็นว่าโอ้มันก็ ของมันกระเป๋ามันก็เต็มหลังรถวะฮะ เดินทางเนาะมันจะไว้ทางหน้าบ่ได้จะคนเห็น <laughs> มันจะไว้ข้างหน้าไม่ได้นะมันจะเอาไว้กระบะหลังรถมันนะครับในนิทานนี้เห็นไหม <coughs> นะก็สู้ต่อไป เดินทางต่อไปนะครับนี่แหละครับผลของกรรมของเวรนะครับ <laughs> แล้วก็จะมาต่อสู้เรื่องอะไรครับป่าสงวนแห่งชาติด้วยครับทีนี้ <laughs> ป่าสงวนแห่งชาติครับที่ประจรลงเท้าแล้วนะครับพี่น้อง FC เดินทางเป็นว่าเล่นนะครับนะ มึงก็จะรู้ว่าการหาเงินแล้วมึงมาต่อสู้คดีมึงจะเป็นยังไงทีนี้มึงจะรู้ว่าการหาเงินแล้วไม่ได้ใช้นี่นะ มึงกับพ่อพระเอกแม่นางเอกนะ หาเงินมาก็หมดไปกับแบบนี้คนข้ามมากาข้ามหนีไงเห็นมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะครับนะ คนข้ามมากาข้ามหนีมันก็จะเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง FC เห็นไหม มันก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นการหาเงินหาทองมาแล้วมันเป็นยังไง ไปเลยเริ่มต้นสระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทแค่ปากซอยเอง <laughs> โอ้ไปเริ่มต้นสระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทแค่ปากซอยอ๋อถ้าคนไม่เคยไปนี่โอ้ยครับไม่ได้เด้อนะครับนะ ถ้าคนไม่เคยไปนี่ครับรถพอดือดารานี่นะครับเขาตำตายเลยนะครับแบบนั้น <laughs> นะ เก่งแต่ในบ้านนอกนี่มันไม่ได้นะครับรถมันเยอะนะครับตรงนู้นน่ะนะ นะไม่รู้จะไปเส้นไหนไม่รู้จะไปยังไงใช่ไหมพี่ดำรงนะครับ <laughs> นางคงไม่เคยให้ FC รับรู้เรื่องจริงของตัวนางอาย มันไม่บอกหรอกครับมันจะกลับเก็บเป็นความลับไง ถ้าไม่งั้นมันเป็นไม่ไปรับหรอกครับนะไม่ไปรับให้เดินทางไปด้วยกันหรอกนะมันก็จะเปิดตัวคนนี้ไงนะ <coughs> มันจะเปิดตัวคนนี้มันไม่ได้ไปซื้อของส้นตีนนะมันจะมีกระจิตกระใจไปซื้อของเลยครับนะ กระเป๋าเต็มหลังรถขนาดนั้นครับ <laughs> เขาลือกันทั้งซอยไงครับนะนอนไม่หลับทั้งคืนแล้วครับเดินทางไงครับ <laughs> บ้านเราอยู่อยุธยา <laughs> ก็ต้อนรับมันเด้อ หาข้าวมันกินแน่ <laughs> บ้านเจ้าอยู่อยุธยาอยู่สระบุรีก็หาข้าวมันกินแน่ เดี๋ยวขึ้นทางด่วน เตลิดเปิดเพิง เตลิดเปิดเพิงนะ ขึ้นทางด่วนเข้าผิดกะซวยหมาอีกได้ <laughs> อ๋อ นะ บ่ได้ไปนะ บ่ไปแล้วครับ ไปได้ยังไง ไปไม่ได้ เพราะไม่รู้เส้นทางไง จะไปทำไม ใช่ไหมล่ะ ไปก็อะไรครับ ไปเปลืองมันเปล่าๆ ไง ไปเป็นภาระมันเปล่าๆ มันก็เอาคนที่รู้จักเส้นทางไปด้วย จะเอาอีโอ่งแดงไปก็ไม่ได้ทีนี้ ใช่ไหมล่ะ เพราะอีหน้ากากจ้องอยู่ ใช่ไหมล่ะ มันไม่เอาไป ทีแรกมันก็กะว่าจะเอาอีนี่ไปด้วย ใช่ไหมพี่เดี่ยว สวัสดีครับนะ